ในการดูไพ่ยิปซี ที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอผู้ทำนายเนี่ยแหละเป็นผู้สับไพ่เอง แต่บางตำราเขาก็จะให้ ผู้ ไป ให้ หมอดู ทำนายไปให้ เรียกว่าไปดูไพ่ยิปซีนะ คนที่จะไปดูเนี่ยนะไม่ใช่หมอดู คนไปดูเนี่ยเขาจะเป็นต้อง เป็นผู้สับไพ่เอง สับไพ่ อย่างไพ่อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งสำรับหนึ่งสำรับนี่ มี78ใบ สับเองพอสับเสร็จแล้วก็อย่างนี้ก็เรียกสับแล้วก็ตัด ตัด ตัดเสร็จแล้วก็เอามารวมกันอีกครั้งหนึ่ง พอรวมกันเสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานและวางมือบนกองไพ่ และผู้พยากรณ์ก็จะค่อยๆนำไพ่ที่เลือกมานั้น ผู้พยากรณ์จะค่อยๆนำไพ่ที่เลือกมานั้นวางเรียง วางเรียงคือ ผู้พยากรณ์จะเป็นผู้วางเรียงเองแต่ผู้ที่เลือกไพ่จะต้องเป็นผู้ที่ถูกพยากรณ์เป็นคนเลือกเอามาอย่างเช่นเลือกมา ใน เอามา10ใบ นี่คือเทคนิคของการดูไพ่ยิปซี แล้วก็จะมาเรียงกันตามความถนัดของผู้พยากรณ์ อันนี้เขาเรียกคว่ำไพ่ใช่ไหมพอหงายไพ่มาจับดูสิอธิษฐานเสร็จ วิธีง่ายๆที่สุดก็จับมาดูใบหนึ่งก็ได้ ใบหนึ่งนะปึ๊บ ลองดูสิเสี่ยงทายเรียกว่าเป็นการเสี่ยงทาย ดีไหมเอ้ย โอ้โห8ใบ เนี่ยขยันนะดูตามภาพเนี้ย แต่ว่ามันเป็นเหรียญ เหรียญนี่ก็ ถือว่าเป็นธาตุดินอู้มันมีตั้ง8เหรียญ มันงานการดีเลยถ้าอย่างเงี้ยจะแปลเพราะว่าอย่างคนผู้ชายเนี่ย เรียกว่าโอ้ทำงาน ทำงานเลยแล้วได้เงินได้ทอง อย่างนี้ความหมายดีเพราะว่าเหรียญนี้แปลว่า ทรัพย์สมบัติ หรืออาจจะได้มรดก ยิ่งขยันยิ่งขยัน ยิ่งรวยนะในภาพในความหมายนี้บางทีเราดูจากภาพที่วาดมันก็จะสื่อความหมายได้ อันนี้ ความหมายดีก็โอเค